มนุษย์โลกเป็นแค่สัตว์เลี้ยงของเอเลี่ยน ทฤษฎีมืดที่หนึ่ง FermiParadox สมมติฐานโลกจำลองที่คุณอาจไม่เคยรู้ ทุกคนอาจเคยได้ยินกันอยู่แล้วกับคำว่ามนุษย์ต่างดาว หรือที่เรียกอีกชื่อว่าเอเลี่ยน แต่เคยสงสัยไหมครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหน หน้าตาเป็นอย่างไร ขนาดเท่าไหร่ บางทีอาจจะเล็กมากจนเรามองไม่เห็น หรือเป็นไปได้ไหมที่มันจะใหญ่จนเหนือจินตนาการ ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ ในทางช้างเผือกที่มีดวงดาวนับแสนล้านถึงสี่แสนล้านดวง มนุษย์คนหนึ่งจากดาวเคราะห์โลกได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แล้วเหตุใดเรากลับไม่พบสิ่งมีชีวิตต่างดาวเลย หากผมจะบอกคุณว่ามันกำลังเฝ้ามองเราอยู่ล่ะครับ และมันเฝ้ามองเราจากที่ไหนกันล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JAMES Story กับทฤษฎีมืดที่หนึ่ง FermiParadox สมมติฐานโลกจำลอง นับตั้งแต่ที่มนุษย์เริ่มเรียนรู้การจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ตั้งแต่สมัยอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน มีหลักฐานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปวาด รูปถ่าย และเอกสารต่างๆ ที่ระบุไว้ถึงการปรากฏของจานบินบนท้องฟ้า หรือ UFO ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยอียิปต์โบราณ ในพงศาวดารตุริน รัชสมัยของฟาโรห์ทุตโมสที่สาม มีเอกสารหนึ่งของนักบวชชาวอียิปต์ที่อ้างถึงวงกลมแห่งไฟ ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า รวมถึงยุคสมัยอินเดียโบราณที่มีข้อมูลปรากฏในมหากาพย์รามายณะและมหาภารตะ ที่อธิบายถึงยานบินลอยฟ้าที่สามารถโจมตีด้วยสายฟ้าอย่างวิมาน ซึ่งมีลักษณะคล้าย UFO ตามการตีความสมัยใหม่ ปัจจุบันนี้มีอีกหลายเหตุการณ์ที่รัฐบาลสหรัฐบันทึกข้อมูลไว้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เคส เกี่ยวกับเหตุการณ์การพบเจอของ UFO ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันสี่ ที่เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Nimitz เห็นวัตถุรูปร่างคล้ายแคปซูล ทิกแท็ก ลอยนิ่งกลางอากาศก่อนพุ่งหายไปอย่างรวดเร็ว หรือเหตุการณ์ในปี สองพันสิบห้า Gimbal and Go Fast Video บันทึกโดยนักบินรบของกองทัพเรือสหรัฐ ขณะติดตามวัตถุลึกลับที่บินด้วยความเร็วสูง สามารถหมุนตัวและลอยทวนแรงโน้มถ่วงได้
Roger. Uh, they're troubleshooting as soon as I get
What the fuck is that? Did you box moving target?
I'll let you know. Six zero two.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow.
จนมาถึงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ โดยทั้งหมดที่ผมกล่าวมา แม้แต่รัฐบาลสหรัฐยังออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ถ้าผมจะพูดถึงทฤษฎีของแฟร์มี มันก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะเป็นหายนะของมนุษยชาติเลยทีเดียวครับ ทฤษฎี FermiParadox หรือปฏิทรรศน์ของแฟร์มี เป็นทฤษฎีที่อธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาก่อนเลย จากนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลชาวอิตาลี เอนริโก แฟร์มี ที่ประจำการอยู่ในห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอสอารามอส หนึ่งในห้องปฏิบัติการชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนอื่นเลยผมขอพาทุกคนย้อนกลับไปตั้งแต่การระเบิดครั้งใหญ่ของ Big Bang ที่ทำให้ฝุ่นและก๊าซต่างๆในอวกาศหลอมรวมกันกลายเป็นกระจุกดาวต่างๆ เกิดเป็นกาแล็กซี่มากมายมายาวนานกว่า สิบสามจุดแปด พันล้านปีแล้ว และหนึ่งในนั้นก็มีกาแล็กซี่ที่เราเรียกกันว่าบ้านของเราอย่างทางช้างเผือกอยู่ด้วย ซึ่งกว่าที่โลกของเราจะมีสิ่งมีชีวิตตัวแรกบนโลกเกิดขึ้น ก็เพิ่งเมื่อประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่พัน ล้านปีก่อนเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าก่อนหน้านั้นน่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดก่อนเรา และมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมากที่มาก่อนเราถึงประมาณ เก้าพัน ล้านปีเลยทีเดียว โดยผมจะยกตัวอย่างการแบ่งความเจริญทางอารยธรรมตามสเกลของ Kardashev Scale ออกเป็น สาม แบบ Type หนึ่ง เผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้งานทุกอย่างที่เป็นพลังงานบนดาวดวงนั้นได้ เช่น แร่ธาตุ น้ำ พลังงานธรรมชาติ ภูเขาไฟ ซึ่งเป็นแบบที่เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นเป็นอยู่ และกำลังพัฒนาก่อนจะสิ้นสุดและก้าวผ่านแบบแรกไปได้ โดยอาจจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีด้วยกัน Type ทู เผ่าพันธุ์ที่สามารถควบคุมการใช้พลังงานทั้งหมดของดาวฤกษ์ตัวเองได้ เป็นการใช้ประโยชน์จากไดสันสเฟียร์ โครงสร้างขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบดาวฤกษ์และจับพลังงานที่ส่งออกไป ใช้ควบคุมและดูดพลังงานจากดาวฤกษ์ดวงนั้นมาใช้งาน Type ทรี เผ่าพันธุ์ที่อาศัยและควบคุมอยู่ทั่วไปในกาแล็กซี่ อยู่กันเป็นอาณานิคม พูดง่ายๆว่าครองกาแล็กซี่นั้นไปแล้ว และยังใช้ประโยชน์ได้จากทุกอย่างในกาแล็กซี่นั้น ซึ่งหากเราใช้เวลาประมาณ สอง ล้านปี เราก็จะสามารถกลายเป็น Type สาม ได้ และมีอาณานิคมกระจายอยู่ทั่วกาแล็กซี่ครับ ซึ่งถ้าหากเราต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเพื่อครอบคลุมอาณานิคมทั่วกาแล็กซี่ มันก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่นๆ ที่อยู่มาก่อนเราเกือบ เก้าพัน ล้านปีแล้ว และเผ่าพันธุ์เหล่านั้นก็กำลังครอบครองกาแล็กซี่อยู่ เป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์เราอาจจะเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงของพวกมัน ทีนี้เรามาพูดถึงคำถามที่เราถามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอยู่ไหนล่ะ สมมติฐานที่จะตอบคำถามนี้ได้ก็คือแนวคิด Zoo hypothesis สมมติฐานโลกจำลอง หนึ่งในทฤษฎีของแฟร์มี ซึ่งอธิบายว่าในขณะที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังพยายามก้าวผ่าน The Great Filter หรือกำแพงแห่งการวิวัฒนาการอยู่ สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาวอาจรู้จักโลกแล้ว แต่จงใจหลีกเลี่ยงการติดต่อกับมนุษย์ เพื่อไม่ให้รบกวนการพัฒนาหรือวิวัฒนาการของสังคมมนุษย์ เปรียบเสมือนกับว่าโลกของเราคือสวนสัตว์ หรือเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่สิ่งมีชีวิตต่างดาว ซึ่งมีเทคโนโลยีก้าวหน้ากว่าเรามาก กำลังเฝ้าดูอยู่ห่างๆ และอาจจะแวะมาสอดส่องบ้างในบางครั้ง รอพบกับเราในวันที่มนุษย์พร้อม จนเกิดเป็นปรากฏการณ์แปลกๆ อย่าง UFO นั่นเองครับ เงื่อนไขที่จะทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างกันขึ้นมาได้คือ มนุษย์ต้องข้ามผ่านพรมแดน เรื่องจริยธรรม การเมือง เศรษฐกิจบางประการเสียก่อน หรือที่หลายคนมองว่ามันคือสังคมยูโทเปีย อันสมบูรณ์แบบของมนุษยชาติ โดยจะมีอยู่สองเหตุการณ์หลักๆ ใน The Great Filter ที่มนุษยชาติต้องก้าวผ่าน เหตุการณ์ที่หนึ่ง เราอยู่ข้างหน้ากำแพง มนุษยชาติสามารถก้าวผ่านกำแพงแห่งการวิวัฒนาการมาได้ มีความก้าวหน้ามากที่สุด และไม่สูญพันธุ์ไปเพราะกำแพง รอวันที่มนุษย์สามารถสร้างสังคมยูโทเปีย อันสมบูรณ์แบบของมนุษยชาติ รอวันที่จะพบกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ ที่กำลังก้าวผ่านกำแพงมาหรือข้ามผ่านมาแล้ว เหตุการณ์ที่สอง เราอยู่ข้างหลังกำแพง และเรากำลังเจอกับบททดสอบของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งหากเราข้ามผ่านไปได้ จะเจอกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีเทคโนโลยีสูงมาก และมีไทป์ที่สูงกว่าเรา ซึ่งถ้าหากเรายังกำลังก้าวผ่านกำแพงแห่งวิวัฒนาการอยู่ บางทีพวกเขาอาจจะเฝ้ามองมนุษย์ใกล้กว่าที่เราคิด คุณเคยได้ยินคำว่า Reptilian ไหม มันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เชื่อกันว่ามาจากอารยธรรมโบราณ หรือบางทฤษฎีบอกว่าพวกมันคือมนุษย์ต่างดาวจากกลุ่มดาวดราโก ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกิ้งก่า หรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ Reptilian ไม่ได้อยู่ห่างจากเราเลย แต่พวกมันปะปนอยู่ในสังคมมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ ดาราฮอลลีวูด นักธุรกิจระดับพันล้าน และคนที่ควบคุมเบื้องหลังของเศรษฐกิจ การเมือง และสื่อมวลชนโลก พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีสูงมาก และอาจดำรงอยู่บนโลกมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พวกเขาให้ความรู้ วิทยาการ และเครื่องมือควบคุมมนุษย์ โดยหวังจะใช้เราเป็นแหล่งพลังงานทางอารมณ์ เช่นความกลัว ความโกรธ และความเกลียดชัง นี่คือเหตุผลที่ทำไมโลกนี้ถึงเต็มไปด้วยสงคราม ความเกลียดชัง การควบคุมจากรัฐบาล และสื่อที่ทำให้เราคิดตามตลอดเวลา ทั้งหลายทั้งมวลที่ผมพูดมานั้น มันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเองนะครับ เพราะมันก็ยังเป็นข้อถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกกันอยู่เลย แต่ก็ไม่แน่นะครับ ที่จริงแล้วมนุษย์ต่างดาวอาจจะมาถึงโลกเราตั้งนานแล้ว และกำลังซ่อนตัวปะปนกับมนุษย์ ติดต่อกับกลุ่มอีลิทหรือชนชั้นนำของโลกเราอยู่อย่างลับๆ อย่างกลุ่มอิลลูมินาติอยู่ก็เป็นได้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามทฤษฎีมืดต่างๆกันต่อไปด้วยนะครับ